ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีกระแสข่าวออกมาคุณผู้ชมครับกรณีของสน.เตาปูนนะครับที่มีกระแสข่าวที่มีรายงานข่าวว่าผู้กำกับของสน.เตาปูนได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งแต่ว่านายตำรวจซึ่งเป็นหัวหน้าสายบังคับบัญชาล่าสุดก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีการยื่นใบลาออกครับ บรรยากาศที่สน.เตาปูนช่วงสายยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับขณะที่สื่อมวลชนหลายสำนักก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์หลังจากที่เมื่อวานนี้มีรายงานว่าพันตำรวจเอกสุรเดชชัยฉัตรผู้กำกับสน.เตาปูนได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง คาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดจากความกดดันที่จะต้องทำคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ส่วนที่ตารางการปฏิบัติหน้าที่ของพันตำรวจตรีสุรเดชในห้องทำงานก็ไม่พบว่ามีภารกิจพิเศษในวันนี้นะครับ โดยผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปสอบถามเรื่องนี้กับทางพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองซึ่งก็เป็นสายบังคับบัญชาของผู้กำกับสน.เตาปูนซึ่งท่านก็ยืนยันนะครับว่าพันตำรวจเอกสุรเดชไม่ได้ยื่นหนังสือลาออกตามที่เป็นข่าวเลยครับแต่ก็ยอมรับว่าได้ติดต่อเข้ามาเข้ามาปรึกษาถึงเรื่องแนวทางการสืบสวนสอบสวนของคดีนี้เนื่องจากว่าเกิดความเครียดซึ่งส่วนหนึ่งบอกว่าเกิดจากการที่ถูกสื่อมวลชนหลายสำนักเนี่ยนะครับโทรศัพท์ติดตามอยู่ตลอดแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงกดดันจากผบตรหรือว่ารองผบตร พร้อมกันนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับบอกว่าพันตำรวจเอกสุรเดชจะยังคงดำรงตำแหน่งผู้กำกับของสน.เตาปูนต่อไป ส่วนเรื่องของคดีระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ไม่ได้ปล่อยให้ทางสน.เตาปูนดำเนินการเพียงลำพังครับโดยได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาร่วมทำคดีด้วยซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนกันตามขั้นตอนปกติ นอกจากนี้ทางพลตำรวจตรีอรรถพลก็ยังได้ทิ้งท้ายครับบอกว่าไม่ทราบว่าสื่อมวลชนนั้นนำข้อมูลเรื่องของการลาออกเนี่ยมาจากไหนครับ